โอเคซื้อเสร็จละ
นะครับเดี๋ยวตามผมมาเลย
ได้ครับ
ของพี่นะครับ
โอเคครับโอเคครับ
เดี๋ยวผมไปเอารถก่อน ตามนะครับแป๊บหนึ่ง
โอ้ถอดมาเยอะจัง <laughs> เอาไปฝากก่อนดีไหมวะ
พี่ชายซื้อกล่องซ่อมรถไปด้วยก็ได้ครับ
โอเคครับครับ
กล่องซ่อมรถ
กล่องซ่อมรถอยู่ไหนนะ
เดี๋ยวผมไปซ่อมรถก่อนนะครับ
ซื้อโทรศัพท์ไปด้วยเผื่อ ตังค์มีเท่าไหร่วะ9,700
พี่ชายพี่ซื้ออาหารยังครับ
ยังครับยัง
ไปซื้อก่อนก็ได้ครับ
ดีครับ
สวัสดีครับ
นี่เพิ่งเข้าประเทศมาเหรอ
ใช่ครับเพิ่งเข้ามา
อ๋อเกมมันซ้อนกันลองไปเปลี่ยนเกมมันเป็นอะไรแปลกๆมันซ้อนกันหรืออะไรเนี่ยงง
มันน่าจะซ้อนกันนะครับ
หรือเป็นสไตล์หรือเป็นสไตล์หรืออะไร
<laughs>
ซื้อแล้วใช่ไหมครับ
ซื้อแล้วครับซื้อแล้วครับ
ครับผม พี่เห็นความเครียดข้างล่างไหมครับเป็นสีแดงอะครับ ฮัลโหลพี่เห็นไหมครับ
ตรงไหนนะ
ความเครียดข้างล่างมุมซ้ายอะครับที่เป็นสีแดง
อ่าเห็นแล้วเห็นแล้ว
ถ้าหน้าจอพี่สั่นหรือว่ามันใกล้เต็มพี่ก็สามารถสูบบุหรี่ได้นะครับแล้วก็อาหารก็
อ๋อ
สามารถกินได้ถ้ามันถ้าพี่หิวมากๆอะครับ
ครับผม
ครับผมเดี๋ยวพี่ขับตามผมมาเลย
ได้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  อืม เจอคนดีซะด้วย ไปครับตอนนี้ โอ้โห ขับ R32 เลยมั้งนะ ดูรถก่อนดูรถก่อน รถเขาแรง มันจะมาผิดทาง <laughs> ไปครับตามเข้าไป
จอดรถได้เลยครับ พี่เห็นพวกหินไหมครับ
ครับผมเห็นครับ
นั่นแหละพี่จะเดินไปข้างบนหินแล้วก็มันจะมีให้กด E นะครับ
อ๋อครับผม
พี่ก็กดไปเรื่อยๆแล้วพี่ลองทำอันนึงให้ผมดูนะครับ
ได้ครับได้ครับ
มันจะมีบางอันที่กดไม่ได้นะครับ มันจะมีบางอันที่กดไม่ได้ ครับผม อันนี้พี่กด F2 ครับ แล้วพี่จะเห็นเขาว่าแร่ดิบ
กดแล้วฮะ
พี่เห็นไหมครับ
เห็นครับเห็น
นั่นแหละพี่ตีให้ครบ80แล้วบอกผมนะครับ
โอเคครับผม
ฟาร์มให้ครบ80ครับผม ฟาร์มด้วย
<laughs> ว่ะเจอคนสอนงานว่ะ EP นี้ก็น่าจะ ฟาร์ม และก็ฟาร์ม แล้วถ้าใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ จะมีคลิปต่อไปลงเรื่อยๆ ฟ้าผ่า ทำงานกลางฝน กางเกงมันบั๊กแล้วทำไงอะ
พี่ชายครับ ผมขอเบอร์พี่ได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
เวลามีปัญหาจะได้ บอกได้
เบอร์ 94ตัวครับ
ได้ครับ
ครับผม
94ตัวเลยเหรอครับ
ใช่ครับใช่ หยิบโทรศัพท์ยังไงอะ
กด F1 ครับ อันนี้ได้ยังครับ อันนี้ใช่พี่เหรอครับ94ตัว
มันขึ้น94ตัว
พี่ต้องกด delete นะครับ แล้วก็ดู
เอาเบอร์นายมาดีกว่า
ฮัลโหลพี่ครับได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับได้ยิน
กด delete ยังครับ
กดแล้วครับ
มันจะขึ้นเบอร์นะครับ phone นะครับพี่เห็นไหมครับคำว่า phone
มันเป็น94ตัวเลยอะ
ใช่
ใช่ใช่
แล้วแต่ผมโทรไปแล้วอ่ะ
อ่าถ้าจะดูเบอร์กดโทรศัพท์อะครับแล้วก็ไปดูที่ setting อะครับมันจะมี
อ๋อ
my number อยู่ครับ
อ่า6614ครับ
ก็ว่าอยู่ <laughs> 614ครับ
ใช่ครับ
แล้วไงต่อ
4073
4073แค่นี้นะครับ
ใช่ใช่ครับ โอเคเข้าแล้วครับ
ครับ พี่เดี๋ยวผม เดี๋ยวพี่กดเขาพี่ใช้แบบเมาส์ไหมครับ ก็คือแบบไม่ต้องกดลูกศรนะครับใช้เล่นแบบเมาส์เลย
อือฮึ
พี่กดเข้าไปที่ setting ครับ
อันนี้ทำแล้วครับที่เป็นเมาส์ปะ
ใช่ครับ
ใช่ทำแล้วครับทำแล้วครับ
อ๋อทำไปแล้ว งั้นพี่เมมเบอร์ผมไว้เลยก็ได้ครับ
โอเคครับเบอร์อะไร
พี่เมมเบอร์ผม โทรไปล่าสุดพี่กดคำว่า new s อะครับ ขึ้นต้นด้วย14อะครับ
โอเคเห็นละชื่ออะไรนะ
ครับ
เราชื่อ
โชกุนครับโชกุน ครับผม
โอเค
ขอใหม่ครับลองโทรมาใหม่ ฮัลโหลครับผม
โอเคได้ยินละ
ครับผม
ครับผม
ถ้าพี่จะกดวางสายพี่กด backspace นะครับ อันนี้พี่น่าจะรู้
ครับผมครับผม
พี่จะขุดแร่ได้ขุดได้80แล้วมาบอกผมนะครับ
โอเคครับ
ครับผม
เอ้าทำไมอันนี้ขุดไม่ได้อ๋อต้องยืนข้างบน ได้17อันละ
อันนี้พี่มาจากเมืองไหนเหรอครับ
ยังไม่เคยไปเมืองไหนนะครับมาเมืองนี้เมืองแรกเลย
อ๋อครับผม อันนี้พี่มาคนเดียวหรือว่าเพื่อนพามาอะครับ
มาคนเดียวเลยครับผม
อ๋อ
ไอตรงที่มันเป็นขีดสีแดงนี่คืออะไรอะ
ตรงไหนอะครับ
ตรงซ้ายล่างอะ
อ๋อขีดสีแดงเป็นสีแดงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คือความเครียดครับถ้าพี่หน้าจอสั่นหรือว่าความเครียดมันเริ่มสูงแล้วพี่ก็สามารถสูบบุหรี่ให้ความเครียดมันลดได้ครับ
อ๋อขอบคุณมากครับผม
ครับผม
เออกางเกงเป็นอะไรวะเนี่ย เขาชื่ออะไรนะโชกุนปะ
ตอนนี้ตังค์ในตัวพี่มีเท่าไหร่อะครับ
มีอยู่5,700ครับ
อ๋อ เดี๋ยวผมพาปั๊มตังค์
ปั๊มยังไงอะ
ก็ฟาร์มนั่นแหละครับฟาร์ม
อ๋อโอเคครับ นึกว่าจะปั๊มอย่างอื่น <laughs> เดี๋ยวโดนใบชิป ปั๊มอย่างอื่นเดี๋ยวโดนใบ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็เพิ่งเข้าเมืองมาใหม่ ก็จะมาฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยครับผม ฟาร์มวนไป ทำงานแล้วก็ทำงาน ฮัลโหลครับครบแล้วนะ
เดี๋ยวรอผมแป๊บนึงได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
แป๊บเดียว ครบเหมือนกันแล้ว
กางเกงมันบั๊กอะเป็นยังไงอะ
เดี๋ยว บั๊กเหรอครับ
ใช่ครับมันบั๊ก
มันต้องไปเปลี่ยนแต่เสียตังค์นิดหน่อยเดี๋ยวพี่ไปนี่ก่อนได้ไหมอะครับพี่ไปหาตังค์แป๊บนึงก่อนได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวพาไปเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวพี่ขับตามผมมาเลยนะครับ
โอเคครับผม
พี่ครับพี่ ถ้าพี่ล็อกรถอะพี่เดินเข้าไปใกล้ๆรถพี่จะกดตัว U นะครับ
ครับผม
แล้วถ้ากดตัว U อีกครั้งเป็นการปลดล็อก แล้วถ้าพี่อยากเปิดท้ายหลังของพี่เปิดเขาเรียกอะไรอ่ะ ใช่ครับกด L นะครับ แล้วผมขับตาม
คันนี้มันเก็บได้กี่โลอ่ะ
ก็ต้องดูเหมือนกันอะค่ะ
มันเอาลากเข้าเก็บยังไงครับ
พี่ก็กดค้างนะครับ แล้วก็ลากเข้าไป ของผมเก็บได้20 โลเอง ไปพี่ตามมาครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไปขึ้นรถคันทำไมล่ะ อ๋อมา process หรือเปล่า เฉดเหาะด้วย ขอลงน้ำเนิบแล้วกัน โอเคครับไปไหน
ตรงนี้ครับ อันนี้คือการคัดแยกแร่พี่กด E แค่ทีเดียวนะครับ แล้วพี่ก็รอจนกว่ามันจะมี ให้กดคำว่า E เหมือนเดิมอะครับ
พี่ชายเขาใส่กางเกงซ้อนด้วยป่ะครับ
อันนี้มันบั๊กครับอันนี้มันน่าจะบั๊ก
มันต้องเปลี่ยนทีเชิ้ตนะครับมันไม่ใช่บั๊ก
อ๋อ นี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
R32นี่ขายไหมครับ
ไม่ขายครับ ขอใช้ก่อนครับ แต่มันมีโพสต์ขายอยู่นะครับ250เอง
อ๋อ
อันนี้ผมซื้อมา300แต่งเต็ม
อ๋อ อ๋อครับ
250ก็แต่งเต็มนะครับ มีโพสต์ขายอยู่
ถ้าได้เพชรผมขอซื้อต่อนะครับผมไปอยู่ที่ขุดอะ
ได้ครับ
<laughs> วัยรุ่นบ็อกซิ่งกางเกงบัก เรากำลังทำการคัดแยกหิน มันจะได้เศษเพชรมาหนึ่งอัน ได้เพชรมาอีกหนึ่งอัน เศษเพชร
โหลพี่ครับ
ว่าไงครับผม
เสร็จยังครับ
ยังครับยัง
อันนี้มันมีให้กด E อีกครั้งหนึ่งแล้ว
โอเคเสร็จละ
โอเค ไปกัน อันนี้ไปไกลนิดนึงนะครับ
ครับผม AirDrop ลง
โทษครับลืม
ครับผม เขาลืมเขาลืม <laughs> เออ รถมันแรงไปหน่อย เลี้ยวปะเอาไม่เลี้ยว
ตามมาครับ
ตรงนี้คือที่อะไรครับ
อะไรนะครับ
ตรงนี้มันคือที่อะไรอะ
ที่ หลอมทองแดงเงินแล้วก็ทองครับ
คนเต็ม
พี่ก็หลอมไปทีละอันเลยครับ
โอเคครับ โอเค
คุณลุงโทรมากี่รอบแล้วอะครับ
โอเค หมดละ เสร็จแล้วฮะ
ทำทุกอันเลยครับ
คุณลุงอย่านะ เขาอยากบอกเพลงอะไรเงี้ย
ไปเอาแร่ทองแดงก่อนก็ได้ครับ
ตรงไหนนี่
อ๋อชื่อขึ้นคิดว่าใช่ต้องใช่แน่ๆ
ตรงนั้นหรือเปล่าวะ
คุณย่า
อ๋อนี่เอง
ทำไรอ่ะ
เสร็จแล้วไปตรงไหนต่อครับ
เดี๋ยวรอผมแป๊บนึงได้ไหมครับไปรอที่รถเลยก็ได้ครับ
ได้ได้ได้ อ่ามีเพชร2อัน2เม็ดแล้วก็ทอง6ก้อน6แท่ง แล้วก็ ทองแดง12อัน รถพังหมดเลี้ยวโอ้โห กระจกแตกเลี่ยม
พี่ครับรถพี่มันเป็นสีแดงหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ครับไม่
ล่างขวาครับมันไม่เป็นใช่ไหม ข้างล่างขวามันเป็นสีอะไรอ่ะครับ
ไม่เป็นครับ
เป็นสีขาวใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ ความเครียดตอนนี้หน้าจอพี่สั่นยังครับ
ยังครับผม
อ๋อเดี๋ยวผมขอสู้ก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง
น้องสโมกว่ะ จังหวัดโจ๊ะพึมพึม ไปครับผมไป เจรไนเพชรหรือเปล่า ชนจนพังหมดแล้วน่ะ
อันนี้ครับเป็นที่เจรไนเพชรนะครับหรือว่าโปรเซสเพชร
อืม
พี่มีอยู่2 เม็ดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็รอแป๊บหนึ่ง น่าจะไม่นาน ผมก็มี2เพชรเหมือนกันโอเค เสร็จแล้ว
โอเคเสร็จละ
จุดต่อไปก็คือจะไปขายนะครับขายพวกแร่ ตรงนี้คือจุดขายนะครับเป็นจุดขายพวกแร่นะครับ จริงๆตรงนี้มันจุดขายของขายได้หมดเลยครับ
ครับผม อะไรวะใครมาด่าอะไรกันวะ
พี่ก็กดขายไปเรื่อยๆเลยนะครับ
ครับผม
ทุกอันเลยนะครับ
โอเคหมดละ มีตังค์เท่าไหร่
ได้ตังค์มาเท่าไหร่ครับ
มีอยู่10,000ครับ
โอเคหมื่นเท่าไหร่อะครับหรือว่าพอดีเลย
10,101 บาท
อ๋อพี่จะไปทำงานต่อไหมครับ ผมจะได้พา
ผมว่าจะออกประเทศละ
อ๋อได้ครับ
ครับผมครับผม
ขอโทษด้วยนะครับที่สอนผิดพลาดตรงไหนก็ขอโทษด้วย
ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับครับ
ขอบคุณครับ ครับผม
ขับรถดีๆนะครับผม
ครับผมครับ เช่นกันครับ
โอเคทุกคน ก็วันนี้ก็เท่านี้ครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบาย บ๊ายบายครับผม บ๊ายบายเจอกัน